สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในหน้าช่องนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม sakuraschoolsimulator ค่ะฮูซุมนี้เราจะไปทำคนธรรมดา วี เอส กับแมวที่สวนสนุกนี่เองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย แมวที่สวนสนุกที่ไหนก็คือที่สวนสนุกนะคะ มันจะมีแมวเหมียว โอเคเดี๋ยวพาไปดูแมวเหมียวที่เราว่ากันเถอะ คือเจ้านี่นะคะ แล้วเราสามารถเป็นเจ้านี่ได้ อืม อืม เออ อันนี้คือธรรมดาเนอะคุณ ไม่มีหลายอย่างเลยมันสามารถพ่นออกมาจากตัวมันได้ โอเค อย่างแรกเราก็เข้าไปหาเรื่องนะคะ โห เราสามารถหลบรัศมีจากของมันได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ my god สามารถตายได้เลยนะเนี่ย โห ไม่ได้การละ ไปหาของกินเป็นกำลังใจดีกว่า เกือบตุยฟอไม่ฟอเพราะไฟ โอ้โห โอเค โอ้ my god เหือก โอ้ my นะ ทุกคน เราแพ้ แต่ไม่เป็นไร เราก็เล่นต่อ ถึงแม้ว่า เจ้าตัวแมวนั้นจะชนะไป แต่เราก็จะแบบว่าต่อสู้ต่อจนมันตุยทุกคน อุ้ยใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวจัดการไอ้แมวนั่นเอง แต่แมวนั่นมันหายไปไหน เฮ้ย มันอาละวาดอยู่ตรงนั้นนี่เอง เราต้องทำการหลบ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา เออ โอ้ย โอ้ย อืม เออ ต่อยมันเลย เออ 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 โอ้โหยสุดท้ายก็แพ้ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมให้แมวนั่นมันอาละวาดที่ไหนแน่นอน เออ ก็คือเราต้องหลบซ้ายหลบขวา โอ้ย เราต้องใช้เจ็ตแพ็คเข้ามาช่วยแล้ว เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ หยุด คนธรรมดาแต่ก็มีสมอง สมองตอนนี้เราเริ่มต้องมีสมอง เราต้องคิด ว่าจะจัดการแมวนั้นยังไง เราแล้วเราก็ได้คิดออกเป็นที่เรียบร้อย ว่าเราจะจัดการแมวนั้นยังไง ให้ไม่เอาเลยว่าไปที่อื่นเพราะตอนนี้มันเอาว่าไปทั่วแล้วคน พ่นไม่หยุดไฟอ่ะ เออ ตำรวจกำลังจะไป ทำตามหน้าที่กันเถอะ อุ๊ยทำคนนี้ตุยเลย แต่ต้องหา เจ้าตัวให้ได้ก่อนนั่นไงเจ้าตัว อาละวาดอยู่ตรงนั้น โอ้โห เออ โอเคเราไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ มาสิ โอ้ my god โดนไฟคือตุยเลยนะ อุ้ยจะขอเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนไปอันนี้เปลี่ยนไปอันนี้ อ้า เฮ้ยตอนนี้มันไม่ทำอะไรเรา แต่มันก็ไม่ตาย โอ้ my god แต่นี้เราก็สามารถหลบได้ โอ้โห แสดงว่ามันก็มีโอกาสที่จะเข้าไปตัวมันได้ง่ายโอ้ แต่เราก็ดูไม่อยู่เลยสิ โอ้ my god ก็คือทางที่ดีอย่าเข้าไปใกล้ เออปรับเป็นเอไฟนั่นดีกว่ามันแข็งแกร่งกว่า โอ้ โอ้ my god อ้าจะตุย ชิปปี้มันตุยไปแล้ว โอเคเราได้จัดการมันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ห้านาที จัดการไปเรียบร้อยแมวชนะนะทุกคนส่วนเราแพ้เราเพิ่งเราแป๊บเดียวตุยเลย หนึ่งนาทีกว่าตุยเลยเก่งเกินไปละ <laughs> เอ่อ เราจะ ใช้รถตำรวจนะคะ แต่ จะลองหลับตาขี่ดู อ่า นี่คือหลับตาขี่หนูคุณ อ่า เป็นไงอ่ะคุณ เออโอ้ไปแล้วตอนนี้เราลืมตาแล้ว ก็คือมันวุ่นวายมากเมื่อกี้ เราหลับตาขี่มันก็เลยจะวุ่นวายไปหน่อยนะคุณ โอเคเราใหม่ อ่า เออ เฮ้ย มาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เออ อุ๊ย sorry เราไปป่วนตำรวจดีกว่า ก็คือเราคิดว่าชนแล้วตำรวจจะอันนั้นนะแต่ไม่เลย เออ อ่า โอเค อือหือ เออ อืม อ๋อ โอเค เออ อู้ รถไม่พังแต่รถเราพังแล้วทุกคน โอเค รถมันมันซิ่งมาก ซิ่งเกินเบอร์ไหนหนอ เออ อ่า โอ้ยเนาะโอ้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  อ่า อืม เราก็จะจัดการรถที่มันจะพังแล้วเนี่ย อืม มาสิ อุ๊ย เมื่อกี้เราขี่สองล้อ มันยกขึ้นสองล้อแล้วแบบว่าขับสองล้อเลยเหรอเมื่อกี้อ่ะ อ่า พยายามต่อกรกับรถตำรวจพวกนี้อยู่ทุกคน สองรุมหนึ่งได้ไม่เป็นไรแต่เรามีรถหลายคัน เออ มีรถหลายคันสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเมื่อพัง เออ ก็คือถ้าสู้แบบนี้เราคงไม่ไหว หาวิธีอื่นก่อน อุ้ย ตำรวจลอยได้เมื่อกี้ เพิ่งเคยรู้ว่ามีตำรวจลอยได้ด้วย โอ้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  รถเนี่ยไม่ไหวแล้วคนรถตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว แต่ต้องใช้จนแบบว่า จะถึง จนรถจะพังอ่ะ เออ ง่ายๆ เออ อืม โอ้ no อ่า เออ ไอ้ยอ อืม โอเค เราได้กันรถตำรวจไว้แล้ว เออ คือรถเราพังไปแล้วนะคน ฮ่ารถใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไร อืม อืม เออ เราจะยิงจนรถพังเลยทุกคน อืม เออ อ่า เย้ ชนะ โอเค ไปคลิปกันสลับไว้ไม่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย